งูมันอยู่หน้ารถผมตั้งแต่เมื่อไหร่วะไม่รู้เนี่ย เห็นไหม
เจาะ
หน้ารถเลยเห็นไหม
ได้ไหม
โอ้โหตายห่าแล้วทำไงอ่ะ ดูดิ งูอะไรเดี๋ยวเขาเรียกงูอะไร
ไม่รู้จอดดีกว่าผมว่า
เดี๋ยวไปหาที่จอดข้างหน้า
ผมว่าอย่าขึ้นนี่อันตราย
เดี๋ยวมันมาแล้วงูอะไรไม่รู้เนี่ย
อันตรายอันตราย
โอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าก่อนนะให้มันลงไปก่อน งูอะไรอ่ะเบิ่มเลยอ่ะ
จอดก่อนจอดก่อน
เดี๋ยว
จอดก่อนจอดก่อน
ดูมันจะให้ลงไปยังไง
จอดก่อนจอดก่อน
ดู
ให้มันลงไปให้มันลงไป
ให้มันลงไปให้มันลงไปเดี๋ยว
ให้มันลงไป
ให้เอาไม้ให้มันลงไปก่อน
ตัวเบลอเลย
เดี๋ยว ให้มันลงก่อนให้มันลงก่อน ลงยังลงยัง ลง <laughs> ตาหา
ลงไปยัง
ลงยังลงยังผมดูลงก่อน
ไปหน่อยไปหน่อย
ฮะ
ไปอีกมองไม่เห็น
เดี๋ยว เห็นไหม
ไม่เห็น ไม่ลงนะ
ไม่ลงเหรอ
ไม่ลงนะ
เดี๋ยวไม่ลง เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าก่อนให้มันลงก่อน ให้มันลงก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้โห
ปิดประตูด้วยนะ
เดี๋ยวเปิดประตู
มันเข้าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs> มันไม่อยู่หรอกเว้ย งูมันเข้าไม่ได้หรอกไอ้นี่เข้าไม่ได้
เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้ติดหมดแล้วปิดไม่มีเข้าได้ มันจะออกไปข้างนอก
จอดซ้ายก่อนสิ
เดี๋ยวผมจะหาไม้ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยเรา เดี๋ยวเห็นมาหาไม้ก่อน
ผมต้องลงด้วยไหม
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงอยู่ในนี้เพราะว่ามันเข้ามาไม่ได้
นี่ปิดเลยนี่ปิดเลย
อ๋อปิดแล้ว งูช่วยด้วย งูอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ยเริ่มเลย ตาย งูอะไรอ่ะ เอาไม้มาหน่อย เอาไม้เอาไม้มาหน่อย ไม้ขึ้นมาเริ่มเลยครับงูรถผมอ่ะ ตายหาแล้ว โอ้งูหลามเฮ้ยเอาไม้มาไม้ เอาไม้มาหน่อย มีไม้ไหม เฮ้ย เฮ้ยคุณรถผมได้ไงจะเพิ่ง โอ้ ไป ไปทางอื่นแล้วเดี๋ยว มันจะขึ้นรถผมอ่ะ เฮ้ยไปทางอื่นไปทางอื่น รถเหยียบไปทางนู้นไปนู่น ไป เข้าไปนู่นเลยไปเลย งูหลามอ่ะ ไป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 ทางใครทางมันให้โชคให้ลาภกันนะ ไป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  ให้โชคให้ลาภไปไป มันออกหน้ารถผมนี่ไง ไปเลยไปเลยเข้ารูนี้ไป โอ้โหไปโชคดีนะ ให้เจ้าของรถผมออกหวยนะ1395นะ ขึ้นนี้เลยเข้านี้เข้านี้เข้านี้จะไปไหน ไปทางใครทางมันอย่าจองกรรมจองเวรก่อกันนะ ไปหากินใครทางใครทางมัน เนี่ยเข้ารถผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้ว่าเข้ารถผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปไปโชคดีทางใครทางมัน เนี่ยทะเบียนรถผม <laughs> อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้ว่าอย่างไรไง มันจะขึ้นในใต้ท้องนั่นแหละ
เขาออกมาเมื่อกี้เองเหรอป๋า
ผมดึงออกมาเมื่อกี้ขึ้นโผล่อย่างนี้เลยอ่ะ